ครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้คือ fidget spinner กระดาษครับเฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวจะไม่เชื่อเล่นให้ดูนะครับนี่มาไป เห็นไหมครับ นี่ครับอยากรู้ไหมครับทำยังไงมาเดี๋ยวผมสอนให้เอง
555 Infinity.
มาเริ่มกันเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับขั้นแรกเราเตรียมกระดาษ A4 มาครับแต่สิ่งที่เราพับในวันนี้จะไม่ได้ใช้กระดาษ A4 ครับใช้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอนะครับซึ่งผมลองทำมาหลายชิ้นแล้วนะครับขนาดที่ดีที่สุดน่าจะเหมาะกับมือคนไทยทุกคนคือขนาด 15 เซนคูณ 15 เซนนะครับผมลองทำ10 เซนก็เล็กไป 20 เซนก็ใหญ่ไปติดมือนะครับ15คูณ15 เซนนะครับจะได้ออกมาเป็นกระดาษอย่างนี้นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะได้กันยังได้กันยังถ้าได้กันแล้วไปต่อนะครับขั้นแรกครับให้เราพับครึ่งไปครับนี่พับครึ่งไปปั๊บ แล้วรูดให้เรียบครับตรงนี้คือทุกอย่างมันต้องความสมดุลขั้นสูงสุดเลยนะครับมันเป็นส่วนที่จะช่วยให้สปินเนอร์ของเรามันหมุนได้ดีนะครับเหมือนถ้ามันแบบพับไม่ครึ่งมากพอก็ต้องรูดไปให้ได้ครึ่งนะครับโอเคพอพับครึ่งอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับให้เอามุมทั้งสองข้างนี้ครับมาจรดกันตรงกลางนะครับก็คือพับขึ้นมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ได้แหละพูดง่ายๆนะครับตรงนี้ต้องพับเล็งให้ตรงๆมากเลยนะครับเสียเวลาไปกับการเล็งตรงนี้นิดเดียวครับไม่เป็นไรครับใช้เวลาในการเล็งตรงนี้ให้เยอะครับเพื่อให้มันออกมาสวยงามนะครับ ตรงนี้เมื่อพับมาแล้วด้านล่างเนี่ย นี่ตรงนี้ครับด้านล่างมันจะไม่แหลมครับตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเราขอให้2มุมด้านบนนั้นแหลมเป็นพอครับสองมุมด้านนี้แหลมก็ใช้ได้นะตรงนี้ไม่แหลมไม่เป็นไรนะครับโอเคแล้วก็พับขึ้นไปครับ พับขึ้นไปตรงกลางอย่างนี้ จึ๊บ พับแล้วจับดีๆครับข้างในมันชอบยับนะครับเนี่ยนี่ข้างในตรงนี้มันชอบยับครับจับดีๆครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้เป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นครับก็ให้พับเข้ามาครับพับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามานี่ครับเอาเส้นนี้จรดกับเส้นนี้นะครับให้ตรงพอดีเด๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะๆเลยส่วนนี้สำคัญมากครับอย่าลืมครับรูดด้วยนะครับข้างก็เช่นกันครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะครับก็พับเข้ามาครับที่เมื่อกี้เราพับจะพับสามเหลี่ยมเข้ามาเลยจุ๊บตรงนี้มันอาจจะแบบงงซับซ้อนเยอะๆหน่อยครับไม่เป็นไรอึ๊บ แล้วก็อีกด้านครับพับเข้ามา ปึ๊บ โอเคนี่มันเป็นอยู่สามเหลี่ยมวนมาอยู่งี้แหละอันนี้คือใกล้เสร็จแล้วครับพออย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็หักเข้ามาได้เลยชืบ ปึ๊บ นี่ ได้อย่างนี้ครับอันนี้ก็คือจะเสร็จแล้วครับเนี่ยรูปแบบสปินเนอร์ของเราเป็นอย่างนี้ครับจากนั้นครับสามเหลี่ยมด้านนี้ด้านนี้ด้านที่เปิดด้านนี้นะครับงอเข้ามาครับหักเข้ามาเป็นที่จับเรานั่นเองครับปึ๊บสองข้างเลย ให้เท่าๆกันให้กลางๆพอดีโอเคแค่นี้ครับเสร็จจบเลยง่ายดายนิดเดียวครับนี่ครับ fidget spinner กระดาษครับ ดูอย่างนี้มันอาจจะงงงงงวยหน่อยนะครับแต่เดี๋ยววิธีการเล่นนี่จะลองดูนะครับการเล่นนะครับให้เราจับที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งอย่างนี้ครับมันจะมีแบบเนี่ยถ้าเรากดตึงไปมันก็จะไม่ค่อยหมุนใช่ไหมถ้าเกิดกดปล่อยมากไปมันก็อาจจะหล่นได้อย่างนี้เราต้องจับให้พอดีครับหาจุดจับให้พอดีครับแล้วลองหมุนดูนี่เห็นไหม หมุนได้เลยครับปุ๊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 บอันนี้อาจจะผิดด้านน่าต้องไปด้านนี้นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับต้องจับเป็นอย่างนี้นะจับเป็นยังไงผมจะอธิบายยังไงดีเอาด้านที่ทึบเนี่ยที่ไม่มีหันออกนอกอย่างนี้นะครับถ้าหันอย่างนี้ อย่างนี้ผมจะอธิบายยังไงดี เอาไปเพื่อนดูจับเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ จับเป็นอย่างนี้ครับมันจะสามารถหมุนได้หมุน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  ไหมครับแต่อย่าตึงเกินถ้าตึงเกินมันหมุนไม่ไปเห็นไหมหรือว่าแบบระหว่างหมุนอยู่แล้วเราไปปล่อย มันก็หล่นนะมันต้องแบบพอดีเป๊ะๆคือมือต้องค้างอยู่ที่จังหวะที่มันพอดีเป๊ะๆเลยครับมันก็จะหมุนไปได้เรื่อยๆครับนี่ หมุนไปเรื่อยๆไม่รู้จบเลยครับเห็นไหม หมุนได้หมดเลยครับจะหมุนกลับหรือหมุนไปข้างหน้าก็ได้นะครับแล้วแต่เราถนัดเลยครับ นี่ครับนี่ fidget spinner กระดาษครับโอ้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออันละแบบ50อันละ100เลยครับแค่กระดาษ A4 1แผ่นก็สามารถทำได้ครับ fidget spinner สุดติ่งกระดิ่งแมวครับอ้าวเยี่ยมแล้วผมมีขนาดมาเปรียบเทียบให้ดูครับก่อนที่ผมทำ 2-3 อันนะครับอันแรกสุดนี้นะครับคือกระดาษขนาด10 x 10 เซนครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส10 x 10 เซนครับก็จะเล็กหน่อยนะครับอันนี้ที่เราทำกันเมื่อกี้นะครับ15 x 15 เซนครับก็จะได้ขนาดกำลังสวยครับส่วนอันนี้จะเป็น20 x 20 เซนครับก็คือมันจะใหญ่หน่อยมันถ้าคนมือเล็กหน่อยจะเล่นไม่ได้นะครับตัว20 x 20เนี่ยอันเนี้ย อย่างเงี้ยเหมือนอย่างผมอย่างเงี้ยครับปึ๊บถ้าใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะไม่ได้เหมือนกันดูติดเห็นไหมมันจะติดตรงนี้ ติดตรงนี้ครับแต่ผมพอเล่นได้ถ้าใช้นิ้วกลางครับใช้นิ้วกลางมันก็กว้างขึ้นนิดนึง นะก็พอเล่นได้ครับแต่บางคนไม่ได้มือใหญ่แบบผมไงอย่างแบบแฟนผมหรือเพื่อนผมหลายคนเนี่ยมือจะเล็กกว่าผมอย่างเงี้ยมันก็เล่นยากแล้วก็ขณะที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับทุกคนน่าจะอยู่ที่15 x 15 เซนนะครับนี่แหละครับวันนี้มีเท่านี้ครับการพับของเล่นง่ายๆครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าเป็นกำลังใจกันก็กด Subscribe และกดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะครับรอติดตามด้วยนะครับว่าครั้งหน้าผมจะมาสอนเพื่อนๆพับกระดาษอะไรอีกจะเป็นจรวดเครื่องบินหรือของเล่นอะไรต่างๆผมมีอะไรเจ๋งๆมาสอนเพื่อนๆเยอะเลยครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเล่นสปินเนอร์ให้สบายใจดีกว่านี่ อ๋อรถ เนี่ยนะครับต้องฝึกนิดนึงนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับสปินเนอร์วู้